หนูมีอยู่แค่นี้อ่ะพี่นนท์เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
เอ้ยไม่มีความรับผิดชอบเลย
นางเนี่ยจะติดหนี้เขาไปทั่วเลย ไอ้พวกเหนียวนี่ ชอบมาอ้างอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อเชือกไปทำอะไร
หนูจะไปทำราวตากผ้าค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
อะไรกัน มีแค่1,000เดียวเองเหรอ นี่แล้วตกลงกันไว้ว่าจะจ่ายงวดละ 2,000 ไม่ใช่เหรอ
หนูมีอยู่แค่นี้อ่ะพี่นนท์เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
เอ้ยไม่มีความรับผิดชอบเลย แล้วก่อนหน้านี้หายไปไหนมาติดต่อไม่ได้ด้วย
ขอโทษค่ะพี่ คือ ก่อนหน้านี้หนูกลับไปที่บ้านต่างจังหวัดมาค่ะ ไปจัดงานศพให้แม่
ข้ออ้างอะสิ ไอ้พวกเหนียวนี่ ชอบมาอ้างอะไรอย่างเงี้ย ระวังไว้เถอะแม่แกจะตายขึ้นมาจริงๆ
หนูพูดจริงนะคะ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรค่ะ
นี่มันติดหนี้แกด้วยเหรอ นางเนี่ยจะติดหนี้เขาไปทั่วเลย แล้วไหนอะยอดวันเนี้ย
หนูยังไม่มีเลยค่ะเฮียหนูขอเวลาอีกหน่อยนะคะ
ไม่มียอดก็จ่ายดอกมาก่อน ยอด 5,000 ดอกก็ 1,000
หนูไม่มีจริงๆค่ะเฮีย ขอนะคะขอเวลาหนูอีกนิดนะคะเฮีย
ถ้าไม่มีก็ จ่ายเป็นอย่างอื่นก็ได้
เฮียเฮีย
เฮียเฮียปล่อย
เฮีย เฮีย
ไหลแล้ว
เอานี่ไปก่อนก็ได้ครับ
เป็นเจ้าหนี้อยากจะดีกับลูกหนี้นักสิวะ
ทำไมไอ้เฮียกรมันคิดดอกโหดขนาดนี้เนี่ย แล้วไม่เห็นมีใครทำอะไรมันได้ด้วย
ขอบคุณมากนะคะพี่นนท์ที่ช่วยหนูไว้อะขอบคุณจริงๆค่ะ
เออ แต่คราวหน้าไม่ได้แล้วนะ ต้องตามตกลงงวดละ 2,000 ไม่ให้แบ่งจ่ายแล้ว
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อเชือกไปทำอะไร
คือ หนูจะเอาไปทำราวตากผ้าค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง แล้วเราจะไปสนใจทำไมวะเนี่ย สักนิดนึงก็ได้มั้ง ฟัง ฟังเฮ้ยโอ๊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 ย โอ๊ย เฮ้ยฟังฟังฟัง ฟัง หยุด ทำไมทำแบบนี้
ไม่อยากอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ไปทำไมอะผมไม่อยากอยู่แล้ว
ฟัง ฟัง กินข้าวกินน้ำก่อนนะ จะได้มีแรง
ฉันไม่อยากกินอะไรเลย
สักคำสองคำก็ยังดี ร่างกายเธอมันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ
คนนี้เหรอ ลูกหนี้แก ดูท่าเขาจะแย่จริงๆนะ เขาถึงได้คิดสั้นแบบนั้นอะ
ฉันก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ ว่าชีวิตเขาต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายเลยอะ แฟนทิ้ง เงินหมด เป็นหนี้ แม่เสีย ขนาดเงินทำศพแม่เขายังไม่มีเลย โคตรน่าสงสาร
แล้วทำไมแกถึงไปช่วยเขาล่ะ
ฉันเห็นเขาซื้อเชือกมา ใจคอไม่ดีก็เลยตามไปดู โชคดีนะที่ตามไปทันนะเนี่ย เออ แกหาพนักงานประจำร้านอยู่ไม่ใช่เหรอ
บอกช้าไปอะสิ ฉันได้คนแล้วอะแก ดูท่าทางแกจะเป็นห่วงเขานะเนี่ย ชอบเขาใช่ไหมล่ะ
บ้า ฉันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นหรอก ฉันแค่สงสารเขาอะ ทำไมชีวิตคนคนหนึ่งต้องมาเจออะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ด้วย
อืม เออ แกก็ลองไปถามเขาดูสิว่าเขาสนใจอยากเป็นแม่บ้านอะไรแบบนี้ไหมแบบทำงานตามบ้านอะ ในหมู่บ้านเราเมื่อก่อนมีแม่บ้านที่ชื่อพี่ฟ้าเขารับทำงานตามบ้านเนี่ยแหละแต่ว่าตอนเนี้ยแกแต่งงานไปอยู่กับผัวที่ต่างจังหวัดแล้วคนในหมู่บ้านเขาก็เลยอยากหาคนใหม่อะแกก็ลองไปถามเขาดูสิว่าเขาสนใจไหม
อืม เดี๋ยวฉันจะลองไปถามเขาดู
อืม
เป็นไงบ้าง รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม
ฉันไม่คิดว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นเลย
รู้นะ ว่าเจอเรื่องแย่ๆมา แต่ยังไง ก็อยากให้สู้ต่อ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะสู้ไปเพื่อใคร ตอนนี้ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้วอะ ตั้งแต่เกิดมา ฉันไม่เคยรู้จักกับความสุขเลย ชีวิตมีแต่ปัญหา มีแต่ความผิดหวัง มีแต่ความล้มเหลวอะ
เนี่ยแหละ คือเหตุผลที่เธอต้องอยู่ต่อ ถ้าไม่ใช้ชีวิตต่อไป แล้วเธอจะได้เจอกับสิ่งนั้นไหมล่ะ ความสุขที่เธออยากได้ ชีวิตยังมีอะไรให้เจออีกตั้งเยอะ ลองอีกสักตั้งนะ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆก็ได้นะ
ฮัลโหลค่ะ วันเสาร์เหรอคะ ว่างค่ะ ได้ค่ะ ถ้างั้น confirm เป็นวันเสาร์ช่วงเช้านะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ้าฟางเป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเป็นแม่บ้านคิวทองแล้วเหรอ
พี่นนท์ เจอพอดีเลย นี่ค่ะ
เอามาให้พี่อ่ะแล้วมีใช้เหรอ เก็บไปก่อนเถอะ
ก็ยังพอมีอยู่ค่ะ ฟางอยากจะทยอยคืนจะได้หมดไวๆอะค่ะ
เพิ่งจ่ายค่าห้องมา เก็บไปเถอะไม่ต้องให้พี่หรอก
ขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ฟางมีงานทำแล้ว มีเงิน มีข้าวให้กิน แล้วอีกหน่อยถ้าฟางมีเงินเยอะกว่านี้ฟางจะไปทำบุญให้แม่ค่ะ
ดีเลย ก็เก็บไว้จนกว่าจะตั้งหลักได้นั่นแหละ
ขอบคุณพี่นนท์จริงๆนะคะ ที่ช่วยฟางมาตอนนั้นน่ะ
ทุกปัญหามีทางออกเสมอ พี่เป็นกำลังใจให้ฟังนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ต้องไปแล้วครับพี่ไปก่อนนะ เออ ว่าจะแวะบอกฟางว่าหมูต้องการแม่บ้าน ลืมได้ไงวะเนี่ย
ไปไหนของมันวะ อ้าวน้องฟาง แม่แต่งชุดแม่บ้านแบบนี้เนี่ยมันดูแบบ เร้าใจดีนะ <laughs>
เฮียกร ฉันเตรียมเงินไปให้เฮียแล้วจ้ะ เอาไปก่อน 2,000 นะจ๊ะ
แต่ตอนนี้ ยอดมันเป็น10,000แล้วนะจ๊ะ จ่าย 2,000 อีกกี่เดือนกว่าจะหมด
แต่ฉันกู้ไปแค่ 5,000 เองนะ ทำไมดอกมันขึ้นสูงจังเลยอ่ะ
เอ้า ก็ต้องฟังจ่ายช้าเองนี่จ๊ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ต้นนี่ไปคิดเท่าเดิม แต่ว่าดอกเนี่ย พี่ขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วกันนะ วันนี้ดีกว่า
เฮียจะทำอะไรคะ
ไปห้องฟังเถอะ
ปล่อยปล่อยเฮียปล่อยอะค่ะปล่อย
เดินดีๆสิ
ไอ้เหี้ย ไอ้
อะไร
ไอ้โรคจิต
โอ้ย
กูจะแจ้งตำรวจ
เอาเลยกูไม่กลัว
งั้นกูบอกเมียมึงแทน
พี่ว่าใจเย็นก่อนดีกว่าไหมอันเรื่องนี้เราคุยกันได้ไม่ต้องบอกเมียพี่หรอกเดี๋ยวพี่ ไม่เอายอดไม่เอาดอกก็ได้แต่ว่า ยอด 5,000 ต้องจ่ายนะเว้ย
เอานี่ไป 5,000 แล้วมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับฟางอีก ไม่งั้นกูบอกเมียมึงแน่
อ่ะก็จะฟ้องอย่างก็จะฟ้อง
ไม่เป็นไรใช่ไหมฟาง
พี่ช่วยฉันอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้ฉันก็เป็นหนี้พี่คนเดียวแล้วนะ
นี่พี่ยังไม่ต้องให้หรอก ให้ตอนไหนก็ได้ รอให้ฟางลงตัวก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ฉันมีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วนะ
เหตุผลอะไรเหรอ
ฉันต้องอยู่ เพื่อตอบแทนที่พี่ช่วยฉัน ขอบคุณมากจริงๆนะ ของพี่เดีย101ค่ะ
รับกี่งานเนี่ยเรางานแม่บ้านก็ต้องทำแล้วยังมาส่งขนมอีก
ตอนนี้ฉันเริ่มสนุกกับงานแล้วอะค่ะ ได้เจอคนเยอะขึ้นได้ทำอะไรใหม่ๆด้วย
พี่ก็เพิ่งจะเห็นฟาร์มมีความสุขเนี่ยแหละ ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะ
ขอบคุณค่ะพี่ เป็นเพราะพี่ด้วยที่ช่วยหางานให้ฉันอะ พี่กับพี่นนท์ดีกับฉันมากจริงๆ
โอ้ยพี่อะไม่เท่าไหร่หรอกแต่นนท์นี่สิมันทำกุศลใหญ่เลยนะที่ช่วยให้เธออยากมีชีวิตอยู่ต่อได้อะ
ใช่ค่ะ พี่นนท์ดีกับฉันมากจริงๆ ทั้งๆที่เป็นแค่เจ้าหนี้แท้ๆอะ
ก็เพราะว่านนท์น่ะเขาไม่ได้มองเธอในฐานะลูกหนี้ไง มันมองเธอในฐานะเพื่อนมนุษย์มันก็เลยอยากจะช่วยเหลือ
โชคดีของฉันจริงๆ ที่ได้เจอคนดีๆแบบพี่สองคน
จ้าพี่ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่นนท์ที่พาฉันไปทำบุญ ขอโทษนะแม่ ที่ตอนแม่อยู่ ฟางดูแลแม่ไม่ดีพอเท่าลูกคนหนึ่งควรทำ
แม่คง ไม่โกรธฟางหรอก แค่ได้รู้ว่า ฟางมีชีวิตอยู่เพื่อสู้ต่อ จากคนที่เคยคิดยอมแพ้ แล้วแถมยังไปไกลได้กว่าเดิม แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่เขาก็คงหมดห่วงแล้วแหละ
ก็เป็นเพราะพี่นั่นแหละ ฉันขอใช้หนี้ทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยค่ะ ตอนนี้ชีวิตฉันดีขึ้นแล้วไม่ลำบากแล้ว ฉันขอคืนเงินที่ติดไว้ทั้งหมดนะคะ
พี่ไม่คิดดอกเบี้ยฟางหรอกนะ แค่ฟางมีชีวิตอยู่เพื่อสู้ต่อ ก็นับว่าเป็น ดอกเบี้ยที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของพี่ละ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่นนท์ เพราะพี่ ทำให้ฉันเปลี่ยนไปมีชีวิตที่ดีขึ้น
พี่จะเป็นกำลังใจให้ กับคนที่ไม่คิดยอมแพ้ ถ้าฟางมีอะไรให้ช่วยฟางบอกพี่ได้เลยนะ พี่ยินดี
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าชีวิตมันแย่ บางทีมันก็แค่บททดสอบของชีวิต และมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิม
5 4 3 2
เดี๋ยวฉันจะไปลองคุยกับเขาดู
เดี๋ยว
เอ้ย กบเหรอ
น้องยืมกัน ขึ้นคาราโอเกะ
ความสุขที่เธออยากได้ หายไปแล้ว
โอเคครับตอนนี้